สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ที่ช่วยในการลบพื้นหลังออกนะคะ ในที่นี้ก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า remove.bg ตัวนี้นะคะ มีเป็นแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดลงในโทรศัพท์มือถือด้วยนะ ก็ลองไป search หาตัวแอปที่ชื่อว่า remove.bg ดูนะคะ ไอคอนแอปจะเป็นประมาณแบบนี้ อันนี้เราเข้าใช้งานผ่านทางตัวเว็บไซต์ค่ะ remove.bg นะคะ แล้วก็กด enter หลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์หน้าตาประมาณแบบนี้ เว็บนี้ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ อันดับแรกนะ คลิกที่คำว่า upload image แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะลบพื้นหลังออก ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ สมมุติว่าเรามีภาพ มีภาพนี้ อ่า เนี่ยค่ะ เรามีภาพตึก มีภาพอาคารใช่ไหมคะ แล้วก็มีวิวข้างหลังเป็นท้องฟ้านะ อันนี้เขาลบพื้นหลังออกไปให้เรียบร้อยละนะคะ แต่ตัวระบบอะค่ะ เขาจะทำการลบให้อัตโนมัติเลยนะคะ เราไม่สามารถระบุได้ว่าจะลบไม่ลบตรงไหนเนาะ ในที่นี้ก็เขาก็จะทำให้ประมาณแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดลงมาได้เลย ก็เป็นการดาวน์โหลดไฟล์ภาพที่ลบพื้นหลังแล้วอะค่ะ ลงมาในคอมของเรานะคะ ถ้าดาวน์โหลดแล้วไม่รู้ว่าภาพอยู่ที่ไหนนะคะ อ่า ข้างบนตรงนี้นะคะ เป็นไอคอนลูกศรชี้ลงนะคะ คลิกหนึ่งทีนะคะ เอาเมาส์มาวางบริเวณนี้ มันจะเป็นไอคอนรูปโฟลเดอร์สีดำมาค่ะ เราก็คลิกไปที่ตัวไอคอนรูปโฟลเดอร์ตรงนี้ค่ะ มันก็จะพาไปเปิดให้ดูว่าภาพที่คุณดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ remove.bg เมื่อกี้นี้ค่ะ ไปอยู่ที่ไหน ในที่นี้อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ในดาวน์โหลดก็คือภาพนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะ แต่ว่าตัวเว็บไซต์ remove.bg อะค่ะ เขาไม่ได้ลบพื้นหลังอย่างเดียวนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มเติมฉากหลังเข้าไปได้นะคะ อย่างอันนี้ค่ะ ภาพภาพตึกลบพื้นหลังที่เป็นท้องฟ้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมา edit ดูนะคะ Add Design ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ Create your free design อันนี้มันไป Canva นะคะ ไม่เอาไม่เอาอ่ะ เปลี่ยนใหม่ ขอเป็น edit ตรงนี้ดีกว่า ขอเป็น edit ตรงนี้ อ่า เป็น edit ข้างบนนะคะ อ่ะ เอาใหม่นะ ขอแก้นิดนึงนะคะ หลังจากที่ลบพื้นหลังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิก edit ตรงนี้ ในรูปภาพมีคำสั่ง edit คลิกที่ edit นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเลือกลักษณะของฉากหลังได้ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะเติมฉากหลังที่มันเป็นรูปสีๆแบบนี้ แล้วก็คลิก เห็นไหมคะ มันก็เติมให้ เป็นประมาณนี้ เห็นไหม เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ดาวน์โหลดลงมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็คือใส่ใส่ภาพท้องฟ้าอันใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ย เห็นไหม อ่า แล้วก็กดดาวน์โหลดลงมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอลองอีกหนึ่งครั้งนะคะ อีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวขอเป็นภาพภาพคนนะคะ เดี๋ยวกากบาทไปก่อน อ่ะ อันนี้เดี๋ยว scroll ขึ้นไปนิดนึงนะคะ คลิกที่อัปโหลด เดี๋ยวขอหาเป็นภาพถ่ายภาพคนนะคะ อ่ะ ขอเป็นภาพคนภาพนี้นะ อ่ะ โอเค ลบพื้นหลังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกที่ edit อ่ะ ดูนะ เราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ อยากได้พื้นหลังเป็นท้องฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คลิก แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะเติมเข้ามาให้ เห็นไหมคะ หรือเปลี่ยนอ่ะ เปลี่ยนลาย อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ เติมเข้าไปให้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้จบคลิปที่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อคลิปสองนะคะ มีอีกหนึ่งเรื่อง